สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะคะ ซึ่งเรากำลังจะมุ่งหน้าไปถนนข้างสนามบินอู่ตะเภาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู บริเวณถนนที่มันอยู่ใกล้สนามบินมากที่สุด แล้วก็เป็นถนนที่ อนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้สนามบินอู่ตะเภามากที่สุดค่ะ อย่างเมื่อหนึ่งเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วเราได้โพสต์ภาพดีไซน์ใหม่ของสนามบินอู่ตะเภาให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะ ซึ่งสามารถย้อนไปดูในเพจได้นะคะ ซึ่งมันเป็นการดีไซน์ใหม่ของสนามบินอู่ตะเภาบนเนื้อที่หนึ่ง หกพันห้าร้อยไร่นะคะ ซึ่งถือว่าพื้นที่ที่ดีไซน์ใหม่อะค่ะจะเป็นพื้นที่ที่รวมทั้ง เขาเรียกอะไรครับเป็น เป็นอาคารผู้โดยสารเป็นศูนย์ศูนย์กลางในการค้าของสนามบิน แล้วก็เป็นที่ที่แบบว่าเป็นโลจิสติกในสนามบินนะคะ คือเป็นจุด ขนถ่ายสินค้าด้วยนะคะในนั้น ซึ่งบริเวณที่อยู่ใกล้ บริเวณที่ว่านี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราก็วันนี้เราจะพาไปดูถนนเส้นที่ติดกับบริเวณนั้นเลยค่ะว่าถนนเส้นนี้ค่ะ อนาคตเนี่ยมันจะสามารถขยายเป็นสามารถสร้างอะไรได้บ้าง และใครท่านไหนที่กำลังจะสนใจในการลงทุนที่ดินใกล้สนามบินนะคะ ถนนเส้นนี้ถือเป็นถนนที่ถือว่าใกล้สนามบินมากที่สุด แล้วก็สามารถจะสร้าง สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ สิ่งต่างๆในที่นี้หมายความว่าสามารถลงทุนในด้านที่พักในด้านโรงแรมหรือในด้านการค้าต่างๆ ที่ใกล้สนามบินมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราวันนี้เราจะพาไปดูค่ะว่าถนนที่เราว่านี้มันเป็นอย่างไรมันอยู่ยังไง มันทำเลมันดีอย่างไรนะคะ เราอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า ในพื้นที่สนามบินโอเคเขาก็เริ่มสร้างแล้วจากในที่เราโพสต์ไปเมื่อวันสองวันที่แล้วอะค่ะ ในระยะปี หกหก เนี่ยก็จะเป็นการ clearing พื้นที่ใช่ไหมคะ เคลียร์พื้นที่นั่นหมายความว่าก็จะมีการปรับพื้นที่ มีการถม มีการอะไรต่างๆในพื้นที่นั้น แล้วก็เริ่มปี หกเจ็ด ก็จะเป็นเริ่มเริ่มเริ่มนับโครงการ เริ่มนับโครงการในการสร้างสนามบินแล้วนะคะ แล้วก็ประมาณปี หกแปด หกเก้า ก็จะเริ่มสร้างสาธารณูปโภคเพื่อให้ทันเปิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตามโครงการนั้นก็คือจะเปิดใช้สนามบินอู่ตะเภาอย่างเป็นทางการ เป็นทางการหมายความว่าปัจจุบันก็เปิดอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ารับสายการบินได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีสายการบินภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอยู่บ้าง แต่พอปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะเปิดเป็นสนามบินนานาชาติอย่างเต็มรูปแบบนะคะ นั่นก็คือในระยะอีก สี่ห้า ปีข้างหน้านี้ก็จะเป็นระยะที่สร้าง ภายในนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราในฐานะที่เป็นคนลงทุนที่ดินนะคะ ก็เป็นระยะที่เราจะต้องจับจองที่ดินเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะรองรับการเจริญเติบโตของสนามบินที่จะมาในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเรามัวจะไปรอให้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เชื่อได้เลยค่ะว่าราคาที่ดินก็จะปรับมากขึ้นกว่านี้ไปอีกหลายเท่านะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ราคาที่ดินในโซนที่ติดถนนที่เรากำลังจะพาไปเนี่ยค่ะ ยังอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกล้านห้าขึ้นไปเนาะ อาจจะบางแปลงที่เป็นแปลงเล็กไซส์เล็กประมาณหนึ่งไร่เนี่ยอาจจะอยู่ที่สิบล้านขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่แบบประมาณยี่สิบกว่าไร่เนี่ยค่ะ ยังมีอยู่ แต่ว่า ราคาก็จะประมาณหกล้านห้า เจ็ดล้านไปแล้วต่อไร่นะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนแต่ละท่านนะคะ จะมองเห็นศักยภาพตรงนี้ แล้วก็จะมองเห็นว่าตรงนี้มันจะสามารถทำอะไรในอนาคตได้บ้างนะคะ แต่แว่วๆมานะคะ เราได้ยินมาว่าจะมีเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่บนเนื้อที่ แปดสิบ ไร่ที่อยู่ติดติดถนนเส้นนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนนี้เจรจาเรื่องราคากับระยะการจ่ายเงินอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าสามารถเคลียร์ราคากับเคลียร์เรื่องการจ่ายเงินเสร็จปีหน้าก็จะเริ่มเห็นเป็นโครงโครงสร้างของเมกะโปรเจกต์ในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ในถนนเส้นนี้ให้เห็นกันแล้วนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูเส้นทางกันค่ะว่าเส้นทางนี้มันกว้างเขา กำลังทำอะไรไปแล้วบ้าง เพื่อจะรองรับการเติบโตที่กำลังจะมาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะคะ เมื่อกี้เรามาจากทางบ้านฉางเนาะซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นศูนย์โตโยต้าบ้านฉางนะคะ ตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็น จะเป็นทางด่วนแล้วนะคะ ที่จะสามารถไปกรุงเทพได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะท่านไหนที่มาจากกรุงเทพอะค่ะ ถ้าจะมาบ้านฉางเนี่ยก็เท่ากับใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่ามีทางด่วนเชื่อมมาถึงพื้นที่บ้านฉางเลยนะคะ ถือว่าสะดวกมากนะคะ จาก สามารถมาได้หลายเส้นทาง แล้วก็เส้นทางตรงนี้สามารถเชื่อมไปยังพัทยาได้แค่ประมาณสามสิบนาทีก็ถึงพัทยาแล้วนะคะ จากเดิมเราใช้เวลาอาจจะเกือบเกือบชั่วโมงเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงพัทยาแล้วนะคะ อันนี้ด้านเห็นด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทางเชื่อมไปยัง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ ซึ่งอนาคตเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นเส้นทางหลักในการขนถ่ายสินค้า ระหว่างนิคมไปยังท่าเรือ ท่าเรือที่ชลบุรีนะคะ อีสเทิร์นซีบอร์ดนะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการจราจรในการขนถ่ายสินค้านะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตรงบริเวณขึ้นทางด่วนไปกรุงเทพแล้วนะคะ อันนี้เราจะไปที่ ตำบลพลากันนะคะ ถือว่าเป็นเส้นข้างสนามบินนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็คือถือว่าสะดวกมากแล้วนะคะ สามารถเชื่อมโยงกันได้ตลอด ไม่ว่าจะไปพัทยาไปกรุงเทพหรือว่าไปทางหาดพลานะคะ นี่เลย เปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ ถนนเส้นนี้แล้วก็ด้านข้างค่ะเป็นทางเชื่อมก็กำลังจะขยายไหลทางนะคะแล้วก็ทำทางระบายน้ำนะคะเพื่อให้แบบรถได้สวนกันได้สะดวกนะคะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เส้นทางที่จะเข้าสู่อู่ตะเภาอะค่ะทุกเส้นทางจะถูกขยายหมดเลยแล้วก็จะทำอย่างให้ได้มาตรฐานและสวยงามนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการในสนามบินที่จะเพิ่มขึ้นเป็นอีกหลายเท่าเลยนะคะตรงนี้แหละค่ะเราอยู่ตรงถนนข้างสนามบินแล้วนะคะด้านซ้ายเนี่ยเรากำลังจะเป็นเส้นที่จะลงสู่หาดพลานะคะเป็นถนนที่อยู่ติดสนามบินเลยเป็นถนนที่ใกล้สนามบินมากที่สุดนะคะแล้วก็ ด้านขวานะคะถือว่าเป็นพื้นที่ของสนามบินแล้วค่ะที่เห็นรั้วเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาแล้วซึ่งมันเป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของในสนามบินนะคะรวมที่มันเป็นพื้นที่ที่รวมอยู่ใน หกพันห้าร้อย ไร่แล้วด้วยนะคะซึ่งจะมีการสร้างอาคารเขาเรียกว่า Airport Terminal ในนั้นแล้วก็เป็น Airport City ก็อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพื้นที่ในการรองรับสินค้าที่จะขนถ่ายทางอากาศ สวัสดีค่ะสวัสดีกันอีกรอบนะคะเมื่อกี้มีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็โอเคสัญญาณกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะพาดูพื้นที่ข้างสนามบินนะคะพื้นที่ถนนที่เป็นข้างสนามบินนะคะตรงนี้ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะคะเราจะเรียกว่าถนนเส้นนี้คือถนนสายกมสิบหกนะคะซึ่งมันจะเป็นเส้นทางจากสุขุมวิทนะคะลงไปยังหาดพลาโดยตรงนะคะซึ่งถ้าเรามาถนนเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะหันหน้าไปทางหาดพลาฝั่งขวาจะเป็นพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเลยนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นของเอกชนมีบ้านจัดสรรมีพื้นที่ว่างที่ยังสามารถทำสิ่งปลูกสร้างทำโรงแรมทำบ้านพักได้อีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูเส้นนี้กันนะคะว่า ถนนมีความกว้างยังไงสะดวกสบายยังไงนะคะโอเค นี่แหละค่ะคือถนนข้างสนามบินที่ติดสนามบินเลยนะคะด้านขวาที่เห็นกำแพงอะค่ะ ก็จะเป็นกำแพงข้างสนามบินนะคะแล้วก็พื้นที่หลังกำแพงไปก็จะเป็นพื้นที่ที่กำลังจะปรับปรุงเพื่อจะทำเป็นเมืองการบินภาคตะวันออกนะคะอย่างที่บอกว่ามันจะมีเป็น Airport Terminal มี Airport Cargo แล้วก็มี Airport City อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะ ถนนเส้นนี้ถือว่าความกว้างอยู่ประมาณเกือบสิบสองเมตรนะคะรถสวนทางกันได้สบายแล้วก็ปัจจุบันนะคะมีทำเลนให้สำหรับจักรยานได้ด้วยนะคะช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะที่เป็นอากาศดีๆก็จะมีคนมาปั่นจักรยานเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะมุ่งตรงไปก็จะไปสิ้นสุดที่หาดพลาเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไปจนถึงหาดพลานะคะด้านซ้ายก็จะมีเป็นบ้านพักอาศัยซะส่วนใหญ่นะคะตรงข้างหน้าที่รถเลี้ยวเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะซึ่งสนามกอล์ฟก็กินพื้นที่ไป หลายร้อยไร่เหมือนกันนะคะสามารถเข้าได้ทั้งถนนเส้นนี้กับถนนเส้นพลาอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะด้านซ้ายยังมีพื้นที่ว่างสำหรับให้แบบ ปรับปรุงทำสิ่งปลูกสร้างหรือทำการค้าต่างๆได้อีกเยอะเลยนะคะ ยังคงมีเป็น ที่ที่สำหรับเป็นที่พักได้อยู่นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจจะลงทุนในบริเวณนี้เนาะ นี่แหละค่ะคือถนนจะมีความกว้างค่อนข้างมากนะคะคือด้านขวาเนี่ยค่ะเป็นแนวสนามบินทั้งหมดเลยนะคะซึ่งไม่ใช่รันเวย์นะคะเป็นพื้นที่ที่สำหรับที่จะทำพื้นที่เป็นเมืองการบินนะคะที่ว่าอนุญาตให้เปิดใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนั่นหมายความว่าก็จะมีอาคารที่พักมีห้างสรรพสินค้ามีร้านอาหารต่างๆมากมายอยู่ในนั้นนะคะ ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของเอกชนให้จับจองนั่นหมายความว่าฝั่งที่เป็นเอกชนนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นที่ต้องการของนักลงทุนที่ไม่อยากจะไปเช่าพื้นที่ภายในสนามบินนะคะก็มาใช้พื้นที่ด้านนอกซึ่งเข้าใจว่าอาจจะมีราคาที่ถูกกว่าเพื่อเทียบกับค่าเช่าภายในนะแต่ว่าทำเลก็ไม่ได้หนีห่างกันมากนักเพราะว่า มีมีถนนเส้นนี้เป็นที่กั้นเท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะก็เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยยังคงมีที่จับจองแต่ว่า อย่างราคานะคะถ้าเป็นเนื้อที่ที่ไม่ถึงหนึ่งไร่เนี่ยก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะตกเป็นไร่ละมากกว่าแปดหลักขึ้นไปแล้วนะคะถ้าเป็นเนื้อที่ไม่ถึงไร่เนาะแต่ว่าถ้าพื้นที่ที่มากกว่าหนึ่งไร่เป็นแบบอาจจะมีเก้าไร่ยี่สิบสี่ไร่แบบนี้ค่ะก็เฉลี่ยอยู่ที่ราคาต่อไร่อยู่ที่ หกจุดห้า ล้านนะคะถ้าสมมติท่านไหนที่สนใจที่ดินบริเวณนี้นะคะยังคงมีให้เลือกได้อยู่นะคะลองขับมาถนนเส้นนี้ดูก็จะมีป้ายขายอยู่หลายป้ายหลายจุดเหมือนกันนะคะ เอ่อตรงนี้จะมี เอ่อเนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านจัดสรรด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหาร ตามสั่งนะคะแล้วก็มีร้านกาแฟบ้าง แล้วก็เส้นนี้ถนนเส้นนี้ก็ยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นให้บริการอยู่นะคะเพราะว่า เพราะว่าเป็นถนนที่มีคนสัญจรไปมาเยอะแยะเลยค่ะ เนื่องจากเส้นนี้ค่ะมันสามารถจะเชื่อมไปยังถนนข้างถนนเลียบทะเลได้ซึ่งจะมุ่งตรงไปทางนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะแล้วก็ยังเป็นจุดที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของบ้านฉางก็คือ หาดพลานะคะจะเห็นว่าสองเส้นทางเอ่อสองข้างทางเนี่ยสวยงามนะคะแล้วก็มีความกว้างของถนนที่ค่อนข้างกว้าง รองรับการสัญจรไปมาได้อีกเยอะเลยค่ะท่านไหนที่สนใจบริเวณนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ มีหลายแปลงให้เลือกเลยค่ะ นี่แหละค่ะถนนข้างสนามบินตรงนี้ด้านซ้ายขวาเนี่ยเป็นพื้นที่เอกชนนะคะสามารถที่จะ เอ่อทำสิ่งปลูกสร้างได้เยอะเนี่ยฝั่งซ้ายค่ะได้ข่าวว่าบริเวณแถวนี้ค่ะก็จะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ ประมาณแปดสิบไร่นะคะที่จะทำเป็นห้างเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นที่พัก ในด้านในนะคะเห็นว่าอย่างนั้นเนาะ น่าจะก่อนปีเจ็ดหนึ่งน่าจะเห็นโครงการนะคะแล้วก็เนี่ยแปลงนี้ยี่สิบสี่อ่าห้าไร่ตรงนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณเจ็ดล้านต่อไร่นะคะท่านไหนที่สนใจ เนาะ นี่เลยบรรยากาศถนนในยามนี่เป็นยามกลางวันนะคะก็ยังมีรถสัญจรไปมาเยอะแยะเลยเพราะว่ามันเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างสนามบิน สนามบินแล้วก็ไปนิคมอุตสาหกรรมด้วยค่ะแล้วก็บางท่านที่แบบว่าอาจจะพักอยู่แถวสัตหีบแล้วมาทำงานที่นิคมนะคะก็ใช้เส้นทางตรงนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่นบนบริเวณถนนสุขุมวิทค่ะเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นรองแต่ว่าสัญจรสะดวกมากนะคะ นี่เลยเรากำลังจะพาทุกคนมุ่งไปยัง หาดพลานะคะหาดพลาของบ้านฉางเนาะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านฉางอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดขายด้วยจะเรียกกันง่ายๆนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถจะมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะบริเวณนี้ก็จะมีพูลวิลล่าให้เช่ารายวันอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเดินทางใกล้ทะเลนะคะสองแล้วก็บรรยากาศดีด้วยค่ะได้รับลมทะเลเต็มๆเลยนะคะ มีอีกถนนเส้นหนึ่งที่จะเชื่อมไปยังสนามบินนะคะก็คือถนนเส้นขวามือนี้แหละค่ะสิริสุขรีสอร์ทตรงนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งในอนาคตก็จะเชื่อมเข้าไปยังสนามบินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะไปสู่โรงแรมสิรินพลาซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ภายในสนามบินมีหาดทรายที่สวยนะคะมีหาดทรายส่วนตัวตรงนี้ก็จะเชื่อมอีกตรงหนึ่งที่จะเชื่อมเข้าสู่สนามบินได้นะคะ เลยถือว่าบริเวณบริเวณนี้ค่ะเป็นบริเวณที่ เป็น แหล่งการค้าอีกแหล่งหนึ่งในอนาคตอันใกล้นะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นที่พักซะส่วนใหญ่เนาะ เนี่ยแหละค่ะข้างหน้าที่เห็นเป็นทิวต้นสนนั่นแหละค่ะก็คือเป็นหาดพลาแล้วนะคะ ถือว่าจากถนนสุขุมวิทมายังหาดพลาตรงนี้ก็ไม่เกินห้านาทีนะคะถ้า ขับรถมาไม่เกินห้านาทีเลยก็ถือว่าสะดวกมากๆแล้วก็ใกล้ทะเลมากๆนี่แหละค่ะข้างหน้าเราก็คือหาดพลาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชายหาดพลาซ้ายมือก็เป็นร้านตาอาหารตาลคู่แล้วก็ไปวัดพลานะคะส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นแนว แนวของหาดพลาทั้งหมดนะคะเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะ ที่จอดรถก็คือริมถนนเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราพาขับรถดูรอบๆนะคะซึ่งเป็น เป็นเป็นพื้นที่ของหาดพลาเนาะ เอ่อมีชายหาดที่ได้กลิ่นทะเล <laughs> ใครท่านไหนที่แบบว่าเอออยากสัมผัสบรรยากาศ ทะเลก็คือหาดพลาเนี่ยค่ะง่ายสุดแล้ว เนี่ยค่ะมีร่มไม้ที่เป็นทิวต้นสนแบบนี้ มีร้านอาหารมีเปลให้เช่านะคะหรือว่าท่านไหนที่ที่ไม่อยากจะเช่าเปลนะคะก็แนะนำให้ไปท้ายสุดเลยค่ะจะเป็นเป็นพื้นที่ว่างเราสามารถจะปูเสื่อเราสามารถเอาเสื่อเอาอะไรมาของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องเช่าพื้นที่อะค่ะแต่ว่าต้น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 หาดอาจจะต้องเช่านิดนึงเพื่อให้เห็นทะเลเนาะแต่ว่าเนี่ยค่ะท้ายหาดบริเวณนี้ค่ะเราสามารถผูกเปล แล้วก็ปูเสื่อได้เลยโดยที่ไม่มีใครมาให้เราเช่าเปลนะคะ นี่เลยนะคะก็วันนี้คนค่อนข้างหนาแน่นเนาะ ปกติจะเบาบางแต่วันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่แหละค่ะความสวยงามของหาดพลา และก็ความหนาแน่นของผู้คน อืมเราเขาจอดไม่ได้ไม่มีที่จอด โอเคค่ะ เนาะเดี๋ยวขออนุญาตหาที่จอดรถก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเนาะ เอ่อแล้วก็ตรงข้ามเนี่ยค่ะถ้าเข้ามาด้านท้ายนะคะตรงข้ามหาดเนี่ยก็จะเป็นอบต.พลานะคะซึ่งก็สามารถจอดรถได้เลยไม่ต้องเสียค่าจอดนะคะบริเวณนี้ นี่เลยลานจอดรถที่ทางอบต.เตรียมไว้ให้หรือเทศบาลตำบลพลาค่ะเตรียมไว้ให้เนาะ ถือว่าสะดวกมาก นี่เลย นะคะ นี่คือเป็นทิวสนในหาดพลานะคะเป็นบรรยากาศที่ ดีนะคะช่วงกลางวันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ อืม เดี๋ยวหาที่จอดให้แล้วก็พาไปดูทะเลนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเอ่อกลางวันเนี่ยจะมีคนมาปิกนิกเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดๆโอเค นี่แหละค่ะ มีประมาณนี้เขาก็ทำ แบบนี้ไว้ให้นะคะ เห็นไหมคะ มีคนมีคนมากางปูปูเสื่อนั่ง แล้วก็มาปิกนิกยามกลางวันนะคะ แล้วด้านขวาก็เป็นร้านอาหารตามสั่งสามารถสั่งอาหารได้ตลอดนะคะถ้าเราไม่ได้มีอาหารมา เนาะ อึ๊บอึ๊บอืม ประมาณนี้นะคะหาดพลา เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หาที่จอดก่อน <laughs> อืม ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศหาดพลาในยามกลางวันแล้วก็ ในเวลาช่วงเวลาที่เป็นช่วงพักผ่อนของหลายๆท่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจอดรถแป๊บนึง ปกติถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยรถก็จะไม่เยอะนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ รถก็จะเยอะหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <laughs> แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อืม เนี่ย นี่เลยนะคะนี่ก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามที่แบบ อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าสามารถจะ มาปูเสื่อได้เลยตามธรรมธรรมตามสะดวกได้เลยนะคะตรงนี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะยังไม่ถือว่าหนาแน่นเนาะเนี่ยค่ะนี่คือแนวต้นสนริมหาดนะคะ นี่เป็นผู้คนที่ออกมาพักผ่อนในยามวันหยุด นี่ก็จะมาเป็นกลุ่มแบบนี้ <laughs> สบายๆกันเลยค่ะ นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉาง หรือว่าในเขตที่ใกล้หาดพาราตรงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ตรงทะเลเนี่ยอาจจะมีคนเล่นน้ำน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าหาดมันจะทะเลมันจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งชมบรรยากาศอยู่ แนวร่มไม้แบบนี้น่าจะสบายกว่านะคะ นี่เลย อืม โอเค ก็นี่แหละค่ะบรรยากาศหาดพารา เดี๋ยวก็ลาทุกคนไปด้วย ลาทุกคนไปเท่านี้นะคะ ไว้ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจที่ในเขตบ้านฉางหรือว่าใกล้หาดพาราก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพา มาเลือกได้หลายแปลงมีหลายขนาด ทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเล็กก็ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาก็มีให้ ห้าสิบ ตารางวา หกสิบห้า ตารางวา หรือ หนึ่งร้อย ตารางวาแบบนี้ค่ะ หรือถ้าชอบแบบใหญ่ไปเลยก็สี่ไร่ เก้าไร่แบบนี้เราก็มีให้นะคะ สนใจแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ